แม้ว่าช่วงนี้จะบอกว่าอากาศเย็นลงแล้วเพราะว่ามีฝนตกมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเชื่อว่าในสัปดาห์นี้ต้องอากาศร้อนอีกแน่ๆเลยโดยเฉพาะแดดที่ร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันหลายคนเหงื่อออกมากๆเขามีการเตือนค่ะจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะอธิบดีกรมการแพทย์เขาเตือนเรื่องของโรคผิวหนังที่มากับอากาศร้อนหลายคนบอกว่าแหมอากาศร้อนจะเป็นได้ง่ายๆเลยเหรอเวลาเราใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นนะคะผดผื่นคันเกิดขึ้นได้ค่ะเขาแนะนำบอกว่าควรหลีกเลี่ยงเรื่องของแสงแดดนะคะไม่ควรอยู่แดดเป็นเวลานานที่สำคัญจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันแสงแดดด้วยค่ะเป็นการเปิดเผยจากนายแพทย์สุพรรณศรีธรรมานะคะอธิบดีกรมการแพทย์ที่เขาบอกว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงของฤดูร้อนอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆประชาชนส่วนใหญ่ค่ะก็พบกับปัญหาโรคต่างๆหนึ่งโรคที่ใกล้ตัวแล้วก็คุณผู้ชมไม่ควรมองข้ามด้วยนั่นก็คือโรคผิวหนังข้อมูลจากสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์ก็พบว่าช่วงฤดูร้อนพบโรคผิวหนังที่บ่อยที่สุดประกอบด้วยอะไรบ้างมาฟังกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผดผิวหนังไหม้กรากเกลื้อนภูมิแพ้ผิวหนังรวมถึงมีกลิ่นตัวด้วยสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคผิวหนังในฤดูร้อนค่ะก็คือกลุ่มของเด็กเล็กผู้ที่ทำงานตากแดดเป็นเวลานานหรือว่าใครก็ตามนะคะที่ใส่เสื้อผ้าซับซ้ำๆหรือว่าอับชื้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ควรปฏิบัติควรหลีกเลี่ยงค่ะต้องฟังเอาไว้ให้ดีนะคะก็คือการอยู่บริเวณแสงแดดเป็นเวลานานควรใส่เสื้อแขนยาวกางร่มใส่แว่นกันแดดแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดด้วยถ้าอยู่ในที่ร่มก็ไม่ควรใส่เสื้อผ้าหนาๆหรือว่ารัดจนเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดการอับชื้นแล้วก็เหงื่อออกที่สำคัญทำให้เกิดผดผื่นคันได้ง่ายๆด้วยในหน้าร้อนควรสระผมให้บ่อยขึ้นค่ะเนื่องจากว่าศีรษะที่อับชื้นเป็นสาเหตุทำให้เกิดเชื้อรานั่นเองค่ะ
ก็เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็เป็นวิธีที่ป้องกันได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ตรงจากคนใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
ใครเออมีคนที่ใส่เสื้อผ้ารัดๆแน่น ๆ มากๆ ก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเกิดปัญหาเรื่องนี้ต้องรีบไปปรึกษาแพทย์ด้วย
ค่ะ